สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย คลิปนี้จะมาพูดถึงตัว Bitcoin แล้วก็ตัว Altcoin กันหน่อยนะครับในช่วงที่ราคา Bitcoin นั้นเนี่ยสามารถที่จะกลับขึ้นมานะแตะที่ระดับประมาณ สี่หมื่นหกพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที ซี แล้วนะครับลองมาดูภาพใหญ่กันหน่อยนะเทียบ กับสภาพคล่องนะครับที่มีอยู่นะครับกับตัว balance sheet นะของธนาคารกลางนะครับหลักๆของ ประเทศหลักๆนะครับเช่นยุโรปหรือว่าอเมริกานะครับ ก็เช่นเคยนะครับคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะก็เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นนะที่มาแชร์เพื่อนๆนะครับเพื่อจะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับ เริ่มต้นจากตัว Bitcoin ก่อนนะตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้นะเนี่ยราคานะครับก็อยู่ที่ระดับประมาณ สี่หมื่นหกพันหกร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับต่อ บี ที ซี นะถ้าวัดกันดูนั้นเนี่ยสัปดาห์นี้นะครับก็ขึ้นมานะประมาณสัก เก้าจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราติดตามกันมาตลอดก็คือในเรื่องของ Indicator Fibonacci Retracement นะครับถ้าเกิดเราวัดเทียบนะจากไซเคิลที่แล้วนะปี สองพันสิบเก้า นะครับจะสังเกตเห็นว่าราคา Bitcoin นั้นเนี่ย ไปแตะนะครับจุดสูงสุดนั้นเนี่ยที่ระดับประมาณ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีแท่งเทียนนะมีไส้เทียนอีกแท่งหนึ่งนั้นเนี่ยก็ไปแตะนะที่ระดับประมาณ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อีกรอบหนึ่งเหมือนกันนะครับครั้งนี้เองนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจะวัดนะช่วงไซเคิลนี้นะครับจะสังเกตว่าถ้าเกิดเราวัดตั้งแต่จุดสูงสุดนะถึง จุดต่ำสุดนั้นเนี่ย Bitcoin นะไปแตะนะที่ระดับ หกสิบเอ็ดจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้แล้วนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าพยายามนะที่จะกลับมาไปแตะนะที่ระดับประมาณ หกสิบเอ็ดจุด หนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ อีกทีหนึ่งนะครับก็มีแท่งเทียนขึ้นมาต้องมาลุ้นกันนะว่าจะทำซ้ำนะครับเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นในช่วงปี สองพันสิบเก้า หรือเปล่านะครับ หรือจะทะลุขึ้นไปนะ จากเลเวลที่มีในปี สองพันสิบ ที่ไปแตะนะครับได้สูงสุดแค่ประมาณที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราดูเทียบอีกตัวหนึ่งนะกับตัว indicator ตัว ยี่สิบ เอส เอ็ม เอ Extension นะครับ ว่าราคา Bitcoin เนี่ยอยู่เหนือนะครับที่เส้น ยี่สิบ weekly moving average ไปเท่าไหร่แล้วนะครับถ้าเกิดเราจะเทียบดูกับช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสาม นั้นเนี่ยก็มี pattern ที่ค่อนข้างที่จะ คล้ายกันอยู่เหมือนกันนะครับที่ตอนนั้นเนี่ยราคา Bitcoin นะครับ พุ่งนะสูงนะครับขึ้นไปอยู่เหนือเส้น ยี่สิบ weekly moving average นั้นเนี่ยระดับประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไปแตะที่จุดจุดนี้นะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ย่อตัวต่ำลงมานะครับอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ตอนนี้เองแล้วเนี่ยก็ดูเหมือน pattern ค่อนข้างคล้ายกันเหมือนกันนะไปแตะนะครับอยู่เหนือนะครับเส้น ยี่สิบ weekly moving average นั้นเนี่ย ประมาณช่วงอยู่เหนือเส้น ยี่สิบ weekly moving average ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะประมาณช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสาม นะครับแล้วก็ย่อตัวต่ำลงมานะครับ ถึงแม้ว่าราคา Bitcoin จะวิ่งขึ้นไปนะแต่ว่า indicator ตัวนี้ย่อตัวต่ำลงมาเพราะว่าเส้น ยี่สิบ weekly moving average เนี่ยก็วิ่งตามขึ้นไปเหมือนกันขึ้นไปเหมือนกันนะกับราคานะของตัว Bitcoin นะทีนี้ลองมาดูภาพใหญ่กันหน่อยนะถ้าเกิดเราจะ ลองเปรียบเทียบนะตัว Bitcoin นะกับสภาพคล่องนะผมจะลองเอาตัว indicator นะตัว Net Liquidity นะ ขึ้นมานะเปรียบเทียบนะกับราคานะของตัว Bitcoin นะครับเส้นสีเหลืองนั่นเนี่ยก็คือ Net Liquidity หรือว่าสภาพคล่องนะครับที่เป็นตัวเป็นข้อมูลนะที่รวม Balance Sheet นะครับ ของธนาคารกลางหลักๆนะครับทั่วโลกนะไม่ว่าจะเป็นเฟดนะของสหรัฐอเมริกาจีนยุโรปนะครับ แคนาดานะญี่ปุ่นนะครับจะสังเกตเห็นอย่างหนึ่งนะว่า ว่านะครับจะสังเกตเห็นเทรนด์นะมันวิ่งขึ้นไปนะครับในช่วงที่สภาพคล่องวิ่งขึ้นนั้นเนี่ยราคา Bitcoin ก็วิ่งขึ้นไปเหมือนกันนะผมจะลอง overlay นะ เส้นนี้นะครับกับราคานะของตัว Bitcoin นะครับจะได้เห็นชัดๆนะจะสังเกตเห็นนะว่า ในช่วงนะที่เส้นสีเหลืองนะก็คือสภาพคล่องนั้นเนี่ยวิ่งขึ้นไปนะคือธนาคารกลางนะ มี balance sheet ที่จำนวนมากขึ้นนะราคา Bitcoin ก็วิ่งขึ้นไปตามนะคือมีสภาพคล่องเข้ามาในระบบมากยิ่งขึ้นนะครับในช่วงที่ ราคาตัวสภาพคล่องเส้นสีเหลืองย่อตัวต่ำลงนะเราจะก็จะสังเกตเห็นนะว่าราคา Bitcoin ก็จะย่อตัวต่ำลงเหมือนกันนะแต่ว่าตอนนี้เองนั้นเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าเป็น divergence เหมือนกันนะเรียกว่าวิ่งสวนทางกันนะครับระหว่างตัว สภาพคล่องนะครับกับตัวราคานะของตัว Bitcoin นะสังเกตเห็นว่าราคา Bitcoin เนี่ย วิ่งขึ้นไปนะครับแต่ว่าตัวสภาพคล่องนั้นเนี่ยเหมือนจะอยู่ในทิศทางที่ย่อตัวต่ำลงมานะครับ มีวิ่งขึ้นไปอยู่ช่วงนึงเหมือนกันนะ แต่ว่าตอนนี้เองนั้นเนี่ยจะสังเกตเห็นนะว่า มีการย่อตัวต่ำลงมานะครับตั้งแต่ช่วงประมาณเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็จะสังเกตเห็นนะว่าในช่วงที่ สภาพคล่องย่อตัวต่ำลงนั้นเนี่ยสินทรัพย์เสี่ยงนะอย่างหุ้นนะครับหรือตัว Bitcoin เองนั้นเนี่ยก็จะ ย่อตัวต่ำลงมาเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราจะเทียบให้เห็นภาพชัดๆนะลองเทียบกับตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนะจะสังเกตเห็นว่าทุกครั้งที่เกิด divergence เกิดขึ้นแบบนี้นั้นเนี่ยสุดท้ายนั้นเนี่ยตัวสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยจะย่อตัวนะต่ำย่อตัวนะกลับลงมานะเหมือนกับสภาพคล่องนะสังเกตเห็นถ้าเราเทียบกับตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนะอย่างช่วงปี สองพันสิบแปด ตรงนี้นะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย วิ่งขึ้นไปนะ สภาพคล่อง ย่อตัวต่ำลงมาลดลงมานะแต่สุดท้ายเนี่ยตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ ย่อตัวต่ำลงมานะครับ นี่เหมือนกันนะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย วิ่งขึ้นไปนะครับแต่ว่าสภาพคล่องเนี่ยดูเหมือนจะไซด์เวย์นะครับแล้วก็ดูเหมือนจะย่อตัวต่ำลงมาด้วยนะสุดท้ายแล้วนั่นเนี่ย ก็ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ย่อตัวต่ำลงมานะครับ ตอนนี้เองเหมือนกันนะเราจะสังเกตเห็นนะว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย พุ่งขึ้นไปนะครับในช่วงปีที่แล้วนะ สภาพคล่องย่อตัวต่ำลงมานะครับ แล้วก็จะสังเกตเห็นว่า ตัวหุ้นนั้นเนี่ยก็ย่อตัวต่ำลงมานะ ตอนนี้เองนะเนี่ยเราจะสังเกตเห็นนะครับเกิด divergence เกิดขึ้นเหมือนกันนะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย พุ่งขึ้นไปนะสวนทางนะกับตัวสภาพคล่องนะ ส่วนทางกับตัวสภาพคล่องนะครับที่ตอนนี้นั้นเนี่ยดูเหมือนจะ ย่อตัวต่ำลงนะครับก็ต้องลุ้นกันนะว่าตรงนี้เนี่ยจะ วิ่งขึ้นไปได้อีกนานแค่ไหนนะสำหรับตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนะครับงั้นตัว Bitcoin เองนั้นเนี่ยในระยะ ยาวนั้นเนี่ยก็ต้องมาดูกันนะว่าจะย่อตัวต่ำลงมานะครับรับนะกับตัวสภาพคล่องนะครับที่มัน ย่อตัวต่ำลงมาหรือเปล่านะแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ตัว Bitcoin วิ่งขึ้นไปอยู่ตอนนี้นั่นเนี่ยแน่นอนก็คือในเรื่องของ ค่า Bitcoin Dominance นะครับก็โชว์ให้เห็นนะว่าในอาทิตย์นี้นั่นเนี่ยสามสี่สัปดาห์ติดต่อกันแล้วนะที่เราเห็นตัว Bitcoin Dominance นะครับ วิ่งขึ้นไปนะเป็นแท่งสีเขียววิ่งขึ้นไปนะนั่นก็แสดงให้เห็นว่ามีสภาพคล่องนะไหลนะจากตัว altcoin นะครับเข้ามาหาตัว Bitcoin นะครับสี่สัปดาห์ติดต่อกันแล้วนะเราเลยเห็นนะว่าตัว Bitcoin Dominance นั้นเนี่ยก็วิ่งขึ้นไปอยู่เหนือเส้น ยี่สิบ weekly moving average ด้วยเหมือนกันนะครับ เรามาดูตัว altcoin กันบ้างนะตัว altcoin เองนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะเทียบนะครับมูลค่าของตัว altcoin total three นะ ก็คือมูลค่าของตัว altcoin ทั้งหมดที่ไม่รวมตัว Ethereum นะครับแล้วก็ลบตัว stablecoin ยู เอส ดี ที ออกไปนั้นเนี่ย เทียบนะครับกับตัวสภาพคล่องเส้นสีเหลืองนะครับก็จะสังเกตเห็นนะว่า มี pattern นะที่ไปในทิศทางเดียวกันนะครับในช่วงที่สภาพคล่องวิ่งขึ้นไปนั้นเนี่ยจะสังเกตเห็นว่ากราฟนะครับตัว total T เทียบกับมูลค่าของตัว Bitcoin เนี่ยวิ่งขึ้นไปนะก็จะเป็นช่วง altcoin season นะนะแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นนะก็คือในช่วงที่ ตัวสภาพคล่องเนี่ยอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดนะช่วงที่ ตัว altcoin เนี่ยทำจุดต่ำสุดนะอย่างเช่นช่วงนี้นะแต่จุดที่ต่ำที่สุดเนี่ยสภาพคล่องก็ อยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดนะครับ จะสังเกตเห็นว่าเป็นจุดเดียวกันกับที่ตัว altcoin เนี่ยเริ่มนะที่จะ วิ่งขึ้นไปนะครับอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดแล้วก็เริ่มที่จะวิ่งขึ้นไปนะครับในขณะที่สภาพคล่องนั้นเนี่ยก็ วิ่งขึ้นไปด้วยเหมือนกันนะครับ ตอนนี้จะสังเกตเห็นกราฟเลยนะไปไปในทิศทาง เดียวกันเลยนะครับ ต้องลุ้นกันนะว่าตัว เอ่อ เอาคอยเองนั้นเนี่ยจะ กลับมาแตะนะครับที่จุดต่ำสุดนะครับตัวเอาคอยเทียบกับตัว Bitcoin นะจะกลับมาแตะนะครับที่จุดต่ำสุด ที่จุดนี้หรือเปล่านะเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในช่วงปี สองพันสิบเก้า นะจุดนี้นะครับหรือ จะวิ่งมาชนนะตามเส้น trend line ตรงนี้นะครับ ถ้าสามารถโฮเส้น trend line trend line ตรงนี้ได้นะเนี่ยก็อาจจะแตะที่ตรงนี้แล้วก็วิ่งขึ้นไปนะครับ หรือถ้าเหมือนกับปี สองพันสิบเก้า เนี่ยอาจจะหลุดนะแล้วก็ กลับมาแตะที่ตรงนี้นะครับ บางเอาคอยนั้นเนี่ยก็ยังสามารถที่จะ เรียกว่ารักษาแนวรับได้ดีอยู่นะ อย่างเช่นถ้าเกิดเราจะดูตัว เอดานะครับ ก็ถ้าเกิดเทียบเอดาในมูลค่าของตัว Bitcoin นั้นเนี่ยยังอยู่เหนือนะครับเส้น ยี่สิบ weekly moving average ได้อยู่นะสำหรับตัว เอ ดี เอ นะครับยังไม่หลุดนะครับเส้น ยี่สิบ weekly moving average นะเทียบในมูลค่าของตัว Bitcoin แต่ว่า ในสี่สัปดาห์ติดต่อกันนั้นเนี่ยก็เป็นแท่งสีแดงนะติดต่อกัน เลยนะก็ต้องลุ้นกันว่าจะหลุดหรือเปล่านะ เอ ดี เอ เนี่ยเคย ย่อตัวต่ำมาต่ำที่สุดนั่นเนี่ยหนึ่ง เอ ดี เอ เท่ากับประมาณ สี่ร้อยซาโตชินะครับที่เลเวลตรงนี้เลยนะ หรือแม้แต่ตัว Ethereum เองนั้นเนี่ยจะสังเกตเห็นว่า Ethereum เองนั้นเนี่ยเทียบในมูลค่าของตัว Bitcoin นั้นนั้นเนี่ยหลุดนะครับ ที่เส้น ยี่สิบ weekly moving average ลงมาแล้วนะสำหรับตัว Ethereum นะครับนั่นก็แสดงให้เห็นว่ามีการ เทนะครับตัว Ethereum นะไป ให้ตัวนะตัว Bitcoin นะเราเลยเห็น Ethereum ในมูลค่าของตัว Bitcoin เนี่ยย่อตัวต่ำลงมานะครับ แต่ว่าในมูลค่าของ ยู เอส ดี นั้นเนี่ยก็ยังอยู่เหนือนะที่เส้น ในมูลค่าของ ยู เอส ดี เนี่ยยังอยู่เหนือที่เส้น ยี่สิบ weekly moving average อยู่นะอยู่ที่ระดับประมาณ สองพันสี่ร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐตามต่อ อี ที เอช อยู่นะครับ สิ่งที่เราสังเกตดูนะก็คือในช่วงที่เฟดนั้นเนี่ยมีการขึ้นดอกเบี้ยสูงๆอยู่แบบนี้นะครับในระดับดอกเบี้ยประมาณ ห้าจุด ห้าจุดสองห้า ถึง ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ย แน่นอนว่า เงินนะครับสภาพคล่องส่วนใหญ่เนี่ยไหลนะเข้าไปที่ Money Market นะครับเพราะว่ามีความเสี่ยงต่ำนะตอนนี้อยู่ที่ระดับประมาณ หก จุดหนึ่งสี่ ล้านล้านเหรียญเลยทีเดียวนะสำหรับ สภาพคล่องนะที่ไหลไปใน Money Market นะที่สหรัฐอเมริกานะ ต้องลุ้นกันนะว่าเฟดนั้นเนี่ยจะตลาดนั้นเนี่ยมองนะว่าเฟดนั้นเนี่ยจะมีการลดดอกเบี้ยเริ่มนั้นเนี่ยก็คือประมาณเดือนห้า ปีนี้นะครับ เราน่าจะได้เห็น สภาพคล่องตรงนี้เนี่ยเริ่มที่จะไหลออกจากตัว Money Market นะครับเข้ามาสู่สินทรัพย์เสี่ยงได้มากขึ้นนะในช่วงที่ เฟดนะมีการลดดอกเบี้ยที่ต่ำๆนะที่ต่ำลงมากว่าระดับตรงนี้นะครับ โอเคสำหรับค่า Bitcoin Fear and Greed Index นะตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้เนี่ยก็อยู่ที่ค่า Greed นะครับเท่ากับเมื่อวานแล้วก็เท่ากับอาทิตย์ที่แล้วเท่ากับเดือนที่แล้วเลยนะ ก็อยู่ที่ค่า เจ็ดสิบสอง ค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันนะสำหรับค่า Bitcoin Fear and Greed Index สำหรับ Bitcoin อี ที เอฟ เองนั้นเนี่ย ตัว เอ่อ Net Inflow นะก็ยังไหลนะ Bitcoin ก็ยังไหลเข้ามา ในกลุ่มตัว Bitcoin Spot อี ที เอฟ เป็นบวกอย่างต่อเนื่องอยู่นะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมานะ โอเคสำหรับคลิปนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เพื่อนๆฟังเท่านี้ครับเองก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะสำหรับเพื่อนคนไหนที่อยากจะสมัครเป็นผู้สนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับสำหรับคลิปนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ